วันนี้เป็นวันพระ วันพระก็คือเป็นวัน ที่พวกเราควรหยุดสำรวจใจตนเอง แต่จริงๆแล้วมันก็ <coughs> ทุกวันนั่นแหละ แต่วันพระก็คือให้มันเป็นวันพิเศษ เป็นวันพิเศษว่าเตือนใจแล้วว่าเป็นวันที่เราต้องหยุดสำรวจใจตนเอง หยุดสำรวจว่า <coughs> เราได้ดำเนิน ตาม พระธรรมคำสอน ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแค่ไหน เราได้ดำเนินตามศีลธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าแค่ไหน ไม่ว่าจะเป็นศีลห้าศีลแปด ศีลสิบศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด <coughs> ซึ่งเป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าได้วางไว้ สีเลนะสุขติงยันติ <coughs> บุคคลจะมีความสุขก็ต้องมีศีล สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลจะมีโภคทรัพย์ <coughs> ไม่ว่าจะเป็น โลกิยทรัพย์อริยทรัพย์ ก็ต้องมีศีลเป็นพื้นฐาน สีเลนะนิพพุติงยันติตัสสมาสีลังวิโสทะเย บุคคลจะดับทุกข์ดับโศกดับโรคดับภัย ดับสัพพะเคราะห์เสนียดจันไรดับอวิชชาตัณหาอุปทานได้ ก็ต้องมีศีล เพราะฉะนั้น พุทธบริษัทสี่ทั้งหลายควรมา รักษาศีล กันเถิด แท้ที่จริงแล้วเนี่ย ศีลห้าเราไม่ต้องไป ไม่ต้องไปรักษาไม่ต้องไปแบกไปหามไว้หรอก แต่ให้เรามีสติ มีสติรักษาใจก็คือ มีสติปัญญารักษาใจก็คือให้รู้เท่าทันอารมณ์ ผัสสะ ทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาให้รู้เท่าทันในอารมณ์ความคิด ของตนเอง ไม่เหม่อเผลอเพลินหลงยินดียินร้าย มีเราเข้าไป ตั้งทรงจมแช่ <coughs> เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ทุกวันนี้ที่คนเรามันทุกข์ ก็ทุกข์เพราะว่าหลงไปมีไปเป็น คือหลงเอาเราไปมีไปเป็น ในสิ่งที่ มันผ่านมาผ่านไป แล้วก็หลงไปโลภไปโกรธไปหลง หลงไปผิดหวังสมหวังพอใจไม่พอใจ หัวเราะร้องไห้ฟุ้งซ่านรำคาญหงุดหงิด หลงพ่อหลงแม่หลงพี่หลงน้องหลง ข้าวหลงของหลงเงินหลงทอง หัวหน้าหลงลูกน้องลูกน้องหลงหัวหน้า หลง ลาภยศสรรเสริญสุขอำนาจ แต่เมื่อมีลาภมันก็มีเสื่อมลาภมียศมันก็มีเสื่อมยศมีสรรเสริญมันก็มีนินทามีสุขมันก็มีทุกข์มีอำนาจมันก็มีเสื่อมอำนาจ <coughs> เมื่อความเสื่อมมันเข้ามา มันก็ทำให้เกิดความ ทุกข์เดือดร้อนวุ่นวาย หนักยิ่งขึ้นไปอีก เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้มันเป็นแต่ของชั่วคราว ไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนเลย แม้ขณะที่พูดอยู่นี้มันก็ดับไปดับไปดับไป เวลามันก็เคลื่อนไปกลืนกินตัวของมันเองไปแล้วมันก็กลืนกินชีวิตของสรรพสัตว์ไป <coughs> วินาทีนี้ คน อายุน้อยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนอายุมากวินาทีนี้ พอผ่านไปวินาทีเดียวเขาก็ ลาโลกไปแล้ว บางคนเจ็ดสิบพอวินาทีนี้ปั๊บดับเลย บางคนห้าสิบวินาทีนี้ไปรถชนกันดับเลย บางคนอยู่ดีๆเนี่ยเห็นกันอยู่มันมาดเนี่ย วินาทีนี้ดับแล้ว มันก็ดับอยู่แค่วินาทีเดียว เมื่อดับแล้วทีนี้ก็ค่อยๆดับสนิท บางคนวินาทีนี้เจ็บละ เจ็บละ เจ็บมากเจ็บน้อย บางคนวิวินาทีนี้เผลอนิดเดียวล้มละลายแหละ บางคนวินาทีนี้ซื้อหวยไปถูกรวยรางวัลที่หนึ่งบางคนวินาทีนี้ตอนนี้กำลังเจ๊งอะไรกำลังเถียงกันอะไรกันสารพัดในวินาทีเดียวขนาดเดียว แล้วทีนี้มันก็กำเริบเสือสารไปถ้าไม่มีสติธรรมสมาธิธรรมปัญญาธรรมกำกับ เรื่องใหญ่มันก็เรื่องเล็กมันก็เป็นเรื่องใหญ่แต่ถ้าคนมีปัญญาเรื่องใหญ่ก็เป็นเรื่องเล็กเอวังก็มีแต่ประการราชนีเลย